โยโยโย เที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางจะได้ลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมชมรมลูกหนังได้ที่ เอ็ม วี พี สามสิบสาม ครับ เอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์บิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเกมเวลาตีสามตรงฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเอเวอร์ตันเปิดบ้านเจอลีดส์ยูไนเต็ดเอเวอร์ตัน สามสิบสอง แต้มจากการชนะ เก้า เสมอ ห้า แพ้ แปด เกมล่าสุดบุกชนะแอสตันวิลล่าถึงถิ่น หนึ่งต่อศูนย์ นะครับเดวิดมอยส์ไม่มีจรัสเบนเวดคิรันดิวส์บิลลี่ฮอลนะครับแล้วก็แจ็คกิลิชที่ล่าสุดไปเจ็บอีกนะครับแต่ว่าข่าวดีก็จะได้อีซ่ากานาเกกับอีมันอินเดียไอกลับมาจากแอฟคอนมาช่วยทีมนะครับตัวหลักก็จะดันพิกฟอร์ดประตูเกมรับเจคโอไบอันทาคอฟสกี้นะครับตรงกลางมีเจมส์การ์ดเนอร์แล้วก็ข้างหน้ามีเทโนบารี่เบโต้ดไวแม็กนิวพวกนี้ครับเป็นตัวเลือก
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถมหนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ขณะที่ลีด ยี่สิบห้า แต้มจากการชนะ หก เสมอ เจ็ด แพ้ เก้า เกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะฟูลแลมมา หนึ่งศูนย์ นะครับดานิเอลฟาเคอร์ไม่มีดันเจมครับที่เหลือตัวหลักก็โจโรดอนปาร์เกาสตราเกมรับตรงกลางมีทั้งอีธานอัมปาดูนะครับลูคัสเมชาอาโอทานากะแบรนดอนอารอนสันครับข้างหน้าก็โนอาโอคาฟอร์กับโดมินิกคาเวิร์ดเลวินนะครับเจอกันนัดแรกลีดส์เปิดบ้านชนะ หนึ่งศูนย์ ตามหน้าเสือเขามองเอเวอร์ตันยังเป็นต่อนะครับเอเวอร์ตันห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ส่วนลีดชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง นะครับเอาง่ายๆว่าช่วงหลังเหนียวแน่นทั้งคู่ก็ลีดนี่หนีตกชั้นนะครับเพียงแต่ว่าสถานการณ์ช่วงหลังดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะเกมล่าสุดที่เอาชนะฟูลแลมจริงๆฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่นะครับแม้แต่ดูแล้วพี่เจตยังชอบไปที่ลีดส์ยูไนเต็ดมากกว่านะครับมองว่าลีดเป็นทีมที่เหนียวแน่นครับชั่วโมงนี้เอเวอร์ตันไม่มีกิลิชด้วยตัวรุกหาโอกาสเจาะลีดยากเหมือนกันซื้อสองมุมวัดใจลีดส์ยูไนเต็ดจะบุกมามีแต้มไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับให้เชียร์ลีดส์เป็นคลึงหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย